มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิจารณ์สนั่น บ่าวสาว แกะซองงานแต่ง เจอจดหมาย แฟนเก่าของเจ้าสาว พอเจ้าบ่าวอ่านจบฟ้องหย่าทันที กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนสังคมออนไลน์อย่างมากนะคะ หลังจากเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานเรื่องราวของหญิงสาวชาวเวียดนามรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวความรักของตัวเองบนโซเชียลมีเดีย เธอเริ่มเล่าว่าเธอกับแฟนเก่าคบกันมาประมาณ สี่ ปี และเลิกกันเพราะเข้ากันไม่ได้ ต่อมาเธอก็เจอแฟนคนปัจจุบันตกหลุมรักแล้วก็แต่งงานกัน แต่เมื่อคิดถึงความสัมพันธ์ที่ดีๆในอดีตแล้วเธอจึงตัดสินใจเชิญคนรักเก่ามาร่วมงานแต่งงานด้วย เธอคิดว่างานแต่งผ่านไปอย่างเรียบง่ายแล้วก็เรียบร้อยดีทุกอย่าง จนกระทั่งมารู้ว่าในซองที่แฟนเก่าใส่เงินมา หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ดองหรือประมาณ สองร้อยสามสิบ บาท มีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือแนบมาด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อหาในจดหมายเล่าถึงความรักที่ผ่านมาของทั้งคู่ และยังแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ที่หญิงสาวทิ้งเขา ซึ่งรักกันมากกว่า สี่ ปีไปแต่งงานกับชายหนุ่มคนใหม่ ที่เพิ่งรู้จักกันได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น หลังจากเจ้าบ่าวได้อ่านข้อความในจดหมายทั้งหมดก็รับรู้เรื่องราวความรักในอดีตของเจ้าสาว มันเลยทำให้เขาอยู่ในสถานะสามี แล้วก็รู้สึกรับไม่ได้กับการกระทำเหล่านี้ เขาพาตัวภรรยากลับไปส่งคืนบ้านของแม่ยายทันที และประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะรีบไปที่ศาลเพื่อที่จะฟ้องหย่า ฝ่ายหญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่คนรักเก่าของเธอเขียนในจดหมาย โดยเธอเล่าทั้งน้ำตาว่าในอดีตทั้งคู่ไม่ลงรอยกันในหลายเรื่อง จึงได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเธอจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำกับเธอได้แบบนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอได้ทิ้งท้ายไว้ในโพสต์ด้วยว่า อย่าเชิญแฟนเก่าไปงานแต่งงานเพื่อรำลึกถึงอดีตของคุณ สามีของฉันอ่านข้อความในจดหมายนี้แล้ว และส่งฉันกลับบ้านทันที ตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก นี่คือเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ดองที่ใส่ซองมา ไม่เป็นไรถ้าจะเป็นความสุขกับการทำแบบนี้ แต่ทำไมต้องส่งโน้ตนี้มาให้ด้วย สามีหันมาถามฉันว่าจริงไหม ฉันไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าอดีตก็คืออดีต แต่เขาคบกับฉันต่อไม่ได้แล้ว เขาต้องเลิกกัน ดังนั้น สามีของฉันจึงส่งฉันกลับบ้านและบอกให้ฉันไปขึ้นศาลในอีก สองสาม วัน ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากนะคะ ให้ความสนใจหลายคนต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แฟนเก่าว่า ยังไงวันแต่งงานก็เป็นวันที่เจ้าสาวมีความสุขที่สุด จึงไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ แต่ก็มีหลายคนเช่นกันบอกว่าหากความจริงเป็นไปตามที่ผู้ชายบอกในจดหมาย ผู้หญิงก็ควรจะหันกลับมามองดูการกระทำของตัวเองด้วย หากแต่งงานแล้วยังคงพยายามเชิญแฟนเก่ามางานแต่งงานก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ